ครับก่อนอื่นครับผมต้องขอแนะนำตัวก่อนครับผมชื่อกฤษดา ฮะยีสามะแอเป็นหมอดินอาสาหมู่ 5 ตำบลบาโร อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ ก็จากตรงนี้เราก็จะมาดูสถานที่ปลูกหญ้าแฝกของโครงการของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบาโร โดยอับดุลรอซิ ฐาเนาะ ท่านให้ผม หาหญ้าแฝกมาปลูกริมคลอง บ้านซีเซะ เพราะว่าท่านได้ ทำโครงการบุกเบิกถนนริมคลอง ถนนคอนกรีต เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนนะครับทีนี้ ในคิดของท่านท่านคิดว่าการเอาหญ้าแฝกมาปลูกเนี่ยมันจะดีกว่าการทำกำแพงหิน เป็นหญ้าที่ปลูกแล้วก็สามารถที่จะ ยึด ดินสไลด์ในหน้าฝนได้เพราะว่าคลอง ของซีเซะเนี่ย ถึงเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะหลากนะครับ ทีเนี้ย ประโยชน์ของหญ้าแฝกก็คือ มันสามารถที่จะยังดินให้ไม่ให้ถลายตามน้ำได้ครับก็อย่างตัวอย่างที่เห็นอยู่ครับเพราะว่า พื้นที่ อันไหนที่หญ้าแฝกขึ้นเนี่ยดินเนี่ยมันก็จะอยู่ส่วนที่ไม่มีหญ้าแฝกดินจะสไลด์ลงท่านนายกอบต.บาโรเนี่ยโดย ท่านอับดุลรอซิธาเนาะเนี่ยท่านมีแนวคิดว่า ประโยชน์ของหญ้าแฝกเนี่ยเป็นประโยชน์มหาศาลอีกอย่างหนึ่งก็คือรากของหญ้าแฝกเนี่ย เวลามัน ชอนชัยไป ริมคลองเนี่ย มันก็จะเกิดรากขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นโพรงแล้วก็หญ้ามันจะคุมเป็นที่ วางไข่ของปลานะครับ ในส่วนที่มีหญ้าแฝกคือดินมันจะยังจะไม่สไลด์จะอยู่คงที่ส่วนที่เราปลูกไม่ขึ้นเนี่ยดินมันจะสไลด์ทีนี้เราก็จะต้องมีการซ่อมแซมการปลูกเพิ่มเติมนะครับ ความแตกต่างเห็นชัดเจนครับตรงนี้นะครับว่าหญ้าแฝกนี้ มันสามารถที่จะยังดินสไลด์ได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นแปลงยกร่องของเกษตรกร มีการ ยกร่องและก็ ปลูกหญ้าแฝก โดยชาวบ้านก็ได้ไปดูตัวอย่างของนายกปลูกริมคลอง ก็เลยว่ามันสามารถที่จะกันดินได้ก็เลยเอาหน่อตรงนั้นมาขยายตรงนี้ เพื่อเป็น ที่กั้นดินสไลด์เวลาหน้าฝน ก็พื้นที่ตรงนี้ก็น้ำจะท่วมเหมือนกันครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรา ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกหญ้าแฝกก็ ดูสภาพดินก็จะไม่มีการสไลด์ลง ในฤดูฝนครับ